สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เคยสงสัยไหม เคยสงสัยนะว่า ทุกคนน่ะมีปัญหาเหมือนกัน แต่ปัญหาของทุกคน ไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่า ใคร จะแก้ไขปัญหาของตัวเองแบบไหน เพราะต้นทุนชีวิตของทุกคนมันมีมาไม่เท่ากัน แต่ก็มีคนพูดเสมอว่าถึงต้นทุนเราจะมาไม่เหมือนกัน มาไม่เท่ากัน แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะสร้างต้นทุนให้ตัวเองได้ จริงค่ะ จริง แต่ก็อย่าลืมว่า โอกาสของคนที่ต้นทุนน้อย กับโอกาสของคนที่มีต้นทุนมาก มันก็ต่างกันอยู่ดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ของคนที่มีโอกาสมาก มันไม่ได้เริ่มจากศูนย์ เคยไหม บางวัน ไม่มีเลย ไม่มีเลย สักบาท แต่ถามว่า เคยเครียดไหม เคยมานั่งบอกใครไหม ก็ไม่นะ เพราะว่า บอกใครไปมันก็ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากเราต้องช่วยตัวเราเอง เราเป็นแม่ ที่ต้องหา เรามีลูก ที่มาถาม ที่ต้องมาคอยถามว่า แม่ หนูอยากกินนั่น หนูอยากกินนี่ หนูอยากได้นั่น หนูอยากได้นี่ แต่สิ่งหนึ่งที่ รู้สึกดี ลูก นี้แม่ไม่มีเงินนะ ลูกจะบอกว่า ไม่เป็นไรแม่ วันนี้แม่ไม่มีไม่เป็นไร ไม่ต้องซื้อก็ได้ วันไหนแม่มี แม่ค่อยซื้อมาให้หนู แม่ค่อยซื้อมาให้ผม นี่คือสิ่งที่เราได้จากลูก ไม่ได้อยากให้เกิดดราม่านะ แต่ว่า เราไม่มีที่ระบาย เราไม่มีที่แบบ พอพูดออกไปแล้ว เราไม่ได้ต้องการให้ใครมาซ้ำเติม แต่เรา แบบ ไหวไหม สู้นะ แค่นี้ จริงๆ